ไลน์ไม่มีเสียงการแจ้งเตือนจะทำอย่างไรดี ปกติแล้วใช้ไลน์ทุกวันก็มีเสียงแจ้งเตือนตลอด แต่จู่ๆทำไมเสียงแจ้งเตือนหายไป คลิปนี้นะคะเราจะมาดูวิธีการตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนในไลน์กันค่ะ วิธีการตั้งค่าเสียงแจ้งเตือนในไลน์นะคะ ก็เข้าไปที่ไลน์ได้เลยค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ในหน้าใดก็แล้วแต่นะคะ ให้เรามาเลือกตรงหน้าหลักตรงนี้นะคะ ที่เป็นรูปบ้านนะคะ จากนั้นนะคะให้กดตรงฟันเฟืองตรงนี้ค่ะ และให้เลื่อนขึ้นนะคะ จะเจอคำว่าการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ ก็กดตรงคำว่าการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ ตรงการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ
ให้เรากดเลือกตรงการแจ้งเตือนได้เลยค่ะ
แค่นี้ค่ะ จากนั้นเราก็ออกจากไลน์นะคะ แล้วก็ปิดเครื่องและเปิดเครื่องใหม่ เข้ามาดูนะคะ แล้วลองทดสอบดูว่าเสียงแจ้งเตือนกลับมาหรือไม่ ถ้าเสียงแจ้งเตือนยังไม่กลับมา ให้ใช้อีกวิธีหนึ่งค่ะ วิธีต่อมาก็คือไปที่การตั้งค่าค่ะ ก็เลื่อนลงมานะคะ เลือกตรงการตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟืองนะคะ จากนั้นให้เลื่อนขึ้นค่ะ ก็จะมาเลือกที่เสียงและการสั่นนะคะ ก็ของโทรศัพท์ท่านอื่นก็อาจจะมีเมนูที่คล้ายๆกันนะคะ ให้ไปที่เสียงและการสั่นนะคะ กดเลือกค่ะ และมาที่ระดับเสียงนะคะ เรามาดูในส่วนของการแจ้งเตือนตรงนี้นะคะ ว่าการแจ้งเตือนตรงนี้ระดับเสียงของเราเนี่ย มันเป็นระดับไหน ให้เราเลือกระดับสูงสุด ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับการตั้งค่านะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดี